สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเตือนเหนืออีสานรับมืออากาศหนาวแนะเก้าจังหวัดใต้ระวังฝนตกหนักคลื่นลมแรงนะครับเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองห้าห้าแปดนายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กล่าวว่าจากการประสานข้อมูลสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนส่งผลให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นลงโดยเฉพาะบริเวณภูเขาสูงในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดบางพื้นที่จึงขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายดูแลเด็กผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นพิเศษ เพราะเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อนได้ง่ายรวมถึงไม่ดื่มสุราแก้หนาวเพราะหากเผลอหลับโดยไม่ห่มผ้าหรือสวมเสื้อผ้าให้ร่างกายอุ่นเพียงพออาจทำให้เสียชีวิตอีกทั้ง ไม่นอนในที่โล่งแจ้งโดยไม่มีสิ่งปกคลุมร่างกายเพราะอากาศหนาวที่หนาวเย็นส่งผลให้เกิดอาการช็อกเสียชีวิตได้ อธิบดี กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ กล่าวอีกว่าส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นลมแรงนะครับและคลื่นสูงประมาณสองเมตรรวมถึงมีฝนในเกณฑ์กระจายและฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่เก้าจังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสงขลาสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยหมั่นติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศเตือนภัยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดนะครับ พร้อมปฏิบัติ ตามโดยเคร่งครัดรวมถึงชาวเรือและผู้ประกอบการท่องเที่ยวทางทะเลควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือทั้งนี้ อดีตอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศเพื่อวางแผนให้การช่วยเหลือให้สอดคล้องกับสถานการณ์พร้อมจัดหาเครื่องนุ่งห่มกันหนาวแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยหนาว สำหรับการเตรียมความ พร้อมรับมือภาวะฝนตกหนักและคลื่นลมแรงในพื้นที่ภาคใต้นั้น ได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วและเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ให้ปฏิบัติ พร้อมปฏิบัติการเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันทีที่เกิดสถานการณ์ภัย พิบัตินะครับ